ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศประชาชนจำนวนมากลงจับปลาในอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง หลังจากที่ทางเทศบาลตำบลประทุมได้ดำเนินการโครงการขุดลอกคลองอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง และระบายน้ำในอ่างเก็บน้ำออก เพื่อทำการพัฒนาปรับปรุงทัศนียภาพ บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวอุบลราชธานี โดยชาวบ้านเล่าว่าหลังจากที่น้ำเริ่มลดลงชาวบ้านได้ออกมาจับปลากันเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะมีทั้งปลาสวาย ปลาตองกลาย เป็นต้น ชาวบ้านที่ลงจับปลาได้บอกว่า ตนเองได้ปลาหลายกิโลกรัม ปลาแต่ละตัวจะมีขนาดประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลกรัม ชาวบ้านที่มาจับปลาบางราย นำไปประกอบอาหารรับประทานในครัวเรือน บางรายนำมาวางขายที่บริเวณอ่างเก็บน้ำ โดยจับปลาขึ้นมาแบบสดๆ แล้วขายกันเลย กิโลกรัมละประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทประชาชนพอรู้ข่าวต่างแห่ออกมาซื้อปลาในราคาถูกและปลาสดใหม่ ซึ่งในช่วงนี้สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเป็นกอบเป็นกำ ประกอบกับช่วงนี้ราคาเนื้อหมูแพง คนหันมาสนใจซื้อปลาไปประกอบอาหารมากขึ้น ทางนี้ชาวบ้านยังบอกอีกว่า น้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยวังนองจะใช้เวลาระบายน้ำออกไปอีกประมาณ สามถึงสี่ วัน คาดว่าจะยังคงมีชาวบ้านมาจับปลากันอย่างคึกคักทุกวัน